วันนี้ผมก็ได้ดีใจว่า ท่านพลโทจเรศักดิ์อนุภาพนะครับ ท่านได้ลงมา ครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกผมก็ได้ให้แถลงไปว่ามีกี่ข้อกี่ข้อในเขตพื้นที่ป่าสงวนนะครับ ผมก็ให้ไปแล้ว พอดีท่านก็ติดใจมั้ง จะแก้ไขปัญหาช่วยประชาชนชาวตำบลคำปะไหล ในพื้นที่ป่าสงวนนะครับ แกจึงได้ลงมา ติดตามผลงาน ที่ พี่น้องเดือดร้อนจากป่าสงวนนะครับ ขณะนั้นผมเมื่อวันนี้ผมก็ดีใจมากนะครับ ผมขอขอบพระคุณ ที่คณะท่านเจริญศักดิ์ลงมา ด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณมากนะครับ
วันนี้ก็ขออนุญาตสรุป ผลการลงพื้นที่ในโครงการ สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนภาคอีสานตอนบนนะครับ หรือสว.พบประชาชน วันนี้ได้ลงพื้นที่ตำบลคำป่าหลายอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารเป็นครั้งที่2นะครับ เพื่อมาติดตาม ประเด็นปัญหา ข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่อยู่ในพื้นที่ป่า แล้วก็อ้างว่าได้รับผลกระทบจากการ ทำหน้าที่และบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ วันนี้ผมมีความสุขมากครับ เป็นความสุขอีกครั้งหนึ่งที่ได้ทำหน้าที่ ในฐานะ ผู้แทนปวงชนชาวไทย เป็นสมาชิกวุฒิสภา ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนข้าราชการซึ่งเป็นฝ่ายบริหาร นะครับ ทั้งที่เดินทางมาจากกรุงเทพ เช่นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ผู้แทนกรมป่าไม้ กรมอุทยาน และกระทรวงทรัพยากรเนี่ยนะครับ แล้วก็มี ฝ่ายปกครองจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอเมือง มีท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน อบต.ท้องถิ่น แล้วก็ พี่น้องประชาชนมาร่วมกัน ปรึกษาหารือ แลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะ แล้วก็หาทางออกด้วยกัน ขออนุญาตสรุปว่าวันนี้เป็นวันที่คณะ ทำงานในโครงการสว.เพื่อประชาชนภาคอีสานตอนบน มีความสุขร่วมกับพี่น้องตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ